ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมว่าตามให้ดังๆเลยนะโยมนะ พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังล้อม
สังฆังร้อม
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันต
วินาศสันติ
ิ โอมธรรมะ
โอมธรรมะ
พระมะธรรมะ
ธรรมะธรรมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมนะมะ
นะโมนะมะ
มะอา
อา
ท้าวสุรนารี
ท้าวสุรนารี
โมโมนะ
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 ข้าแต่เทพดวงวิญญาณ
ข้าแต่พระวิญญาณ
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
ของท่านท้าวสุรนารี
ของท่านท้าวสุรนารี
วีรสตรี
วีรสตรี
แห่งเมืองโคราช
แห่งเมืองโคราช
ขอจงได้โปรด
ขอจงได้โปรด
รับรู้
รับรู้
รับทราบ
รับทราบ
คำอธิษฐาน
คำอธิษฐาน
ด้วยสัจจบารมี
ด้วยสัจจะบารมี
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ธุรกิจ
ให้ธุรกิจ
หน้าที่การงาน
หน้าที่การงาน
ชีวิตครอบครัว
ชีวิตครอบครัว
ชีวิตของข้าพเจ้า
ชีวิตของข้าพเจ้า
จงมั่งมีสีสุข
จงมั่งมีสีสุข
สำเร็จรุ่งเรือง
สำเร็จรุ่งเรือง
สมหวัง
สมหวัง
ดังใจปรารถนา
ดังใจปรารถนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คิดถึง
จะคิดถึง
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
ขอให้ท้าวสุรนารี
ขอให้ท่านท้าวสุรนารี
จงได้โปรดอวยพร
จงได้โปรดอวยพร
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ผู้เป็นลูกหลาน
ผู้เป็นลูกหลาน
สำเร็จเร็วไว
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 ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ด